ก็กราบสวัสดีทุกคนที่ยืนตรงเคารพธงชาติกันด้วยนะครับผม พบกับผมอีกแล้วนะครับผมแอดมิน Zero นะครับผมมาพบกับมังงะเรื่องการล้างแค้นของคุณชายสี่นะครับผมตอนที่สามนะครับผมงั้นไปชมกันเลยดีกว่า intro มา
นายน้อย ในที่สุดเราก็ได้พบกันอีกครั้ง ในตอนแรกคุณออกจากตระกูลซูไป เราต้องการตามคุณไปด้วย แต่คุณกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพ่อคุณ คุณเลยให้เราอยู่ที่นั่นเพื่อคุ้มกันเขา ในช่วงหลายปีที่คุณหายไป ฉันได้แต่ภาวนาต่อพระเจ้า เพื่อที่สักวันฉันจะได้เจอกับคุณอีกสักครั้งหนึ่ง นายน้อย
ไม่ต้องกังวล ครั้งนี้พวกเราจะไม่แยกจากกันอีกแล้วฉันสัญญา
ค่ะ จริงสิ นายน้อย หัวหน้าตระกูลซูตอบรับคำขอของคุณแล้วค่ะ นี่คือหลักฐาน บริษัทเทคโนโลยีหมิงหยางที่เกาะทางใต้ และอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น ซานดางเอ็กซ์เพรส และอื่นๆอีกมากมาย ได้ถูกโอนย้ายไปเป็นชื่อของนายท่าน ท่านสามารถรับได้ตลอดเวลาค่ะ
อืมขอบคุณสำหรับข้อมูลและการทำงานอย่างหนักของพวกเธอด้วยนะ คำสั่งต่อไปให้พวกเธอกระจายตัวกันไปตามบริษัทเหล่านี้ทั้งหมดและเตรียมพร้อมรอรับคำสั่งจากฉันเท่านั้น
รับทราบค่ะ นนี่แม่จะเก็บของไปที่ไหนหรอ
แม่ของชิงหยุนติง
ที่แม่ต้องรีบเก็บของ ก็เพราะว่าวันนี้พวกเราจะต้องย้ายออกจากที่นี่กันแล้วยังไงล่ะ หยุนติ้งเพราะลูกไปมีปัญหากับพวกพี่ผมแดงที่เขาคุมเมืองทางเขตตะวันตกไว้ทั้งหมด นั่นทำให้พวกเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ยังไงล่ะ เราไม่มีเวลาแล้วนะ รีบมาช่วยแม่เก็บของ แล้วเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ แม่ พวกเราไม่ใช่คนผิดนะ พวกเขาต่างหากที่ผิดสัญญาน่ะ ทำไมเราถึงไม่โทรหาตำรวจ ไม่ได้นะ อย่าเรียกตำรวจเด็ดขาด ถ้าลูกทำแบบนั้น พวกพี่ผมแดงจะต้องไม่พอใจพวกเรามากอย่างแน่ๆ และเขาจะโต้กลับอย่างรุนแรง ลูกอยากให้พวกเราซวยไปมากกว่านี้หรือยังไง ถ้าเรียกตำรวจไม่ได้ แล้วพวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ พวกเราหนีเจ้าพวกนั้นไม่พ้นกันแน่ๆเลยแม่
หยุนติงคุณป้าพูดถูกแล้วล่ะฉันพอจะรู้จักพี่ผมแดงอยู่เขาเป็นคนที่โหดร้ายมากและเคยได้ยินมาว่าคนที่ติดเงินเขาและไม่ยอมคิดที่จะจ่ายเงินเขาจะถูกเขาทรมานและบังคับให้โดดลงมาจากตึกจนตายเลยล่ะน่ากลัวมากๆ
และตอนนี้พวกเราก็ไม่มีเงินที่จะไปใช้หนี้เขาด้วย ตอนนี้ทางเลือกของพวกเรามีแค่กลับไปที่บ้านหลังเก่าของตระกูลเฉิน ที่นั่นไม่ค่อยมีใครรู้จัก และเราจะไปซ่อนตัวอยู่ที่นั่นสักพัก หวังว่าพวกเขาคงตามหาพวกเราไม่พบหรอกนะ
คุณป้าหยุนติงไม่ต้องกังวลผมมีเพื่อนอยู่สองสามคนผมจะโทรหาพวกเขาและให้พวกเขาคุยกับพี่ผมแดงให้เรื่องเข้าใจผิดนี้จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร็วที่สุด
ยู่เฉินเราต้องพึ่งคุณแล้วล่ะ พึ่งพาได้ในช่วงเวลาที่ลำบากจริงๆ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะนะ ป้าได้ยินมาว่าพวกพี่ผมแดงกำลังจะมาถึงแล้ว อย่าให้พวกเขาทำอะไรพวกเราเลยนะ แม้ว่าหยุนติ้งจะยังไม่ได้หย่าร้าง แต่ไม่ต้องห่วงนะ แม่เห็นว่าเราทั้งสองคนเข้ากันได้ดีเลยล่ะจ้ะ แม่สนับสนุน แม่ พูดอะไรออกไปน่ะ
เอาละถ้าอย่างงั้นทั้งสองคนรอสักครู่นะ เฮ้พี่จาง นี่ผมเอง เสี่ยวฉุนครับ เออใครงั้นเหรอ เออเออก็ผมเองไงครับ หลานชายของเจ้าของบริษัทซูเปอร์เอ็กเพรสเราเคยเจอกันนี่ครับพี่ เออเออเรื่องมันเกี่ยวกับพี่ผมแดงครับ พอดีว่าผมอยากให้คุณช่วยไปคุยอะไรกับพี่เขาสักหน่อยนะครับ เฮ้ยบัดซบเอ้ยไอเวนนี่มันกล้าวางสายใส่ฉันเลยงั้นเหรอเนี่ย เออสวัสดีครับผู้จัดการหลีผมเองเสี่ยวชุนครับ เออเออพอดีว่าผมมีเรื่องบางอย่างอยากจะให้ช่วย เป็นเรื่องของพี่ผมแดงครับ อะไรนะ สัญญาณของคุณไม่ดี เออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมโทรไปหาคุณอีกครั้งก็ได้ครับ
ขออภัย หมายเลขของคุณไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
เอ๊ะ โถ่เว้ย บ้านของเฉินยุนติง ฉันกลับมาแล้ว
แกไปตายที่ไหนมาฮะ รู้บ้างไหมว่าบ้านกำลังเกิดเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นบ้างน่ะ
เอ๊ะ ภรรยาเกิดอะไรขึ้น
พวกนักเลงกลุ่มพี่ผมแดงกำลังจะมาเอาเรื่องพวกเราน่ะ นายถามไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ แล้วจะรู้ไปทำไมกัน
เออ หยุนติง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องไอ้เจ้าผมแดงบ้าบออะไรนั่นหรอกนะ เขาถูกฉันไล่ไปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ตอนนี้เขาคงจะไม่มารบกวนที่นี่อีกแน่นอน
แกเนี่ยนะขับไล่พี่ผมแดง แกกำลังฝันอยู่หรือเปล่า ตื่นได้แล้ว นี่มันโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่โลกในฝันของแก ถ้าแกพูดแบบนี้แล้วมีใครไปฟ้องเขา เราจะต้องซวยกว่าเดิมแน่ๆ ไอ้เจ้าตัวอัปยศเอ้ย
แล้วก็ขอทำการตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมโอ้โห คุณแม่ ทำไมคุณแม่เป็นอย่างนี้นะครับผมมันเขี้ยวคุณแม่จังเลยโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากอ่านก่อนนะครับผมก็ไปที่เพจของเขาได้เลยครับผมผู้แปลนะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมอ่าฮะอ่าจะนานแค่ไหนยังไงก็ต้องแพ้ลานะครับผมเพราะว่าลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย